เจ๊เอ๋ปล่อยพลังความลั่นใส่เมื่อกี้เลยอ่ะ
เราไปกิน
ว้ายอันนั้นไม่ใช่นะ ถ้าเขาปล่อยจริงๆ ก็คือแบบว่าสะเทือนพื้นสะเทือนฐานบก
เสียงอะไรมันตับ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  เอ้ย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 
แบงค์ไปไหนมานี่
หนีหนี จุกจุก
มานี่มานี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
วิ่งวน จุก
เหนื่อยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยปิวอะปิว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
งูมางูมา
งูมา แล้วมันด้วย
เออ
โอ้ ไอ้ข้างหลัง
ปวดท้องว่ะ
โอ้โหเขาใกล้ได้เลยนะเออ
เออ
I did not see that coming.
โอ้ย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 
เอา
Come here.
นี่แน่เออ มีคนเลงโอ้ย เกลียดอ่ะ
ตามติดชีวิตแบงค์
แล้วคนทำไมแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ยลูก
แบงค์อย่าเพิ่งตายแบงค์อย่าเพิ่งตาย
โอ้
ได้เลยแบงค์จะไม่ตายแบงค์กัดฟันอยู่ในกัดฟันไว้แบงค์แหละ มันฟาดมันฟาด
โอเคได้อะไรกัน
มันทุบมา
เฮ้ย
โอ้ยมังกรลอยฟ้า
มันอะไรกันวะเนี่ย
มังกรลอยฟ้า มังกรลอยฟ้า ชอบมังกรน่ะ
อันนี้คือเทศกาลตรุษจีนแล้วเหรอเชิดมังกรแล้วมันก็ลอยฟ้า <laughs> มีใครมีกองไหมตุ้งแช่ตุ้งแช่เดี๋ยวเขาจะกดมังกรให้
กองก็มาอีก